อ่า เสร็จแล้วครับ มือที่สามจังไอโตจังเห็นโตครับพี่น้อง นี่ครับอู้ ตัวยังใหญ่เลยครับ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีสองสาวพี่น้อง มายามบ่วงหนูครับ ใส่ไหวสามมือแล้วครับ สองมือที่ผ่านมาบ่ถือเลยครับ มาลุ้นกันครับพี่น้องมือที่สามสิพ่อมีโตมีแต้มบ่ครับ ป้าครับพี่น้องครับ มาลุ้นกันพี่น้อง ว่ามื้อนี้สิพ่อมีโตมีแต้มบ่ครับพ่อได้ปิ้งบ่ครับ นี่หลังแรกครับ บ่ยางเลยครับ สองมือที่ผ่านมาย่าง ส้นบวงอยู่ครับแต่ว่าบ่ถือพี่น้อง ผุนหลังที่สองครับ บ่เอาหลังที่สามก็บ่เอาครับ โอ้ เบิ่งโกยมันเด้อล่ะครับพี่น้อง บักงามหนึ่ง เออ อุ้ย นาน มือที่สามทำงานเลยพี่น้อง อือนั่นเด้ครับ อ่า เสร็จแล้วครับ มือที่สามจังไอโตจังเห็นโตครับพี่น้อง นี่ครับอู้ ตัวยังใหญ่เลยครับ โอ้ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมือนี้ครับ อุ้ยมามือที่สามครับพี่น้องจังพ่อโตครับ นี่จับหางได้แล้วครับ จับได้แล้วจับได้แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย จ้าดินแห้ง นี่ครับพี่น้อง เออ ตัวยังใหญ่เลยครับ ตัวแรกเข้าปีครับพี่น้อง ที่ใส่บวงได้ มันหมานครับมันหมาน ผมขอเก็บก่อนครับ นี่ครับ ได้แล้วพี่น้อง เออหมานให้แล้วครับมือนี้ครับ ได้ปิ่งเลยครับพี่น้องครับ มื้อที่สามครับจังสิได้มันครับ เบิ่งติล่ะครับ หู บักงามหนึ่งครับ พูนครับ นี่ครับ ใส่อยู่นี่ห้าลังหกลังนี่แหละครับ ได้โตแล้วครับ มื้อนี้ครับ ป้าครับ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง พูนครับ ไปทางหน้าที่ยังบ่ทันเกี่ยวผุนแล้วครับ อยู่โพูนนี่ได้แล้วครับ ได้แต้มหนึ่งแล้วพี่น้องป้าครับ เขาก็บ่งามเลยครับปีนี้ครับ อันนี้ของหนาครับ พูนของผมอยู่ทางพูนพี่น้อง อุ้ย หมามันเล่น เหยียบต้นเขาพูนครับ อีหยังบ่มานี่ พูนครับ พูนหมาพี่น้อง มันยามบวงให้ก่อนเลยครับ คันถือสิอยู่อยู่บ่พี่น้องครับ ไปครับ ไปลุ้นกันครับ อยู่หน้านี่เบิดเลยครับ มีแต่ยางอยู่ครับยางส้นอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ถือครับ อู้จะแม่นยางแห้งหนู ตรงนี้มันสลาดจังไดล่ะครับ ทางมันยางไปหมดเลยครับ พูดแล้วครับ อยู่ทั้งพูนละประมาณ ห้าลังครับ พูนทั้งพูนแล้วพี่น้องประมาณห้าลังครับ ไปครับเป็นรุ่นทั้งพูนอีกพี่น้อง ไปครับไปลุ้นกันอีกพี่น้อง ยางให้บ่ครับ นี่ครับ หรือสิได้แต้มเดียวบ่พี่น้อง ได้ล่ะเงียบครับ อุ้ย อู้ เห็นห้อยถืออยู่พี่น้องบ่อยู่ครับ ใส่ล่ะครับ นั่น เบิ่งติล่ะพี่น้องครับ โอ้ บ่อยู่เลยครับ แม่นอีหยังเอาไปครับนี่ หมุนจนเบิดพี่น้อง ใส่ละดามบวง นี่ครับบวงครับ พูนพี่น้องขาดครับ เบิ่งแต่ละครับ มันกัดบวงจนมุนเบิดครับ ห่วย บ่ได้เลยครับ โอ้เสียดายเสียดายเด้ครับ เสียดายแต้มสองก็บ่ได้ครับพี่น้อง เฮ้ย ได้เก็บดามบวงไป เฮ็ดใหม่ครับ ไปเปลี่ยนลวดใหม่พี่น้อง โอ้ยสิได้สองแต้มให้ก็บ่ได้ครับ หลังนี้ย่างอยู่บ่ โอ้หลังนี้บ่ย่างเลยครับ เสียดายเด้ครับพี่น้อง หลุดมองเอวครับ หลังนี้บ่เอาครับ โอ้นี่ทางหนูตัวพี่น้องครับนี่ มันมายางมองนี่ตัวครับ เห็นบอกพี่น้องเป็นแปลนครับพูน หาบวงมาเสริมอีกแล้วครับ ต้องเฮ็ดเพิ่มอีกแล้วพี่น้อง หามาเสริมอีกครับ เบื้องหลังนี่ครับจังไดหลังนี่ครับ คือสิบ่เอาแล้วครับเงียบๆอยู่ พูดอยู่ทางในพี่น้อง <laughs> บ่เอาแล้วครับ ตรงนี้อีกหลังนึงครับ โอ้ย เงียบครับพี่น้อง ใส่ล่ะบ่วงผมใส่หม่องใดบ่ครับนี่ลงคือกันเลยพี่น้องบ่ได้มัดเลยครับบ่วงนี้ อู้ยหม่องใดบ่ อุ้ยนี่อยู่นี่ครับ <laughs> หลงครับพี่น้อง บ่ย่างเลยครับ ยังอีกหลังเดียวครับพี่น้อง ไปครับไปลุ้นกันอีกหลังสุดท้ายครับ แถวหน้าบ้านผมก็ลางคนก็เกี่ยวแหละครับลางคนก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวอยู่พี่น้อง เพิ่นก็เริ่มเกี่ยวกันแล้วแล้วล่ะครับ แต่ว่าเมื่อคืน เจอฝนแต่แล้วครับ ฝนตกยังแห้งอยู่ เบิ่งแต่ละครับ น้ำอยู่ทุ่งนา ตกจนมีน้ำเลยครับ พูนครับ เขาก็ล่มแห้ง ทางนี้เพิ่นเกี่ยวแล้ว ไปพี่น้อง ไปลุ้นหลังสุดท้ายครับ มาหลังสุดท้ายกันครับ หลังสุดท้ายจังไดครับ ย่างให้บ่ โอ้ ซื่อๆอยู่พี่น้อง มันดำซื่อๆอยู่ครับ เบิดแล้วครับพี่น้อง สำหรับบ่วงสามสิบหลังครับ นี่ครับพี่น้องผลงานครับ ใหญ่เติบอยู่ครับ ซ้ำแขนอยู่พี่น้อง ได้ปิ่งแล้วครับ หนูตัวแรกของปีครับ ของการใส่บ่วงครับพี่น้อง หมานอยู่ครับสามมือกว่าสิถึกมั่นครับพี่น้อง <laughs> จังสิได้โตครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง ได้โตได้แต้มอยู่ครับ ได้ปิ่งแล้วพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ